ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ นอตตี้ในตอนแคทเกมมิ่งนะฮะ แล้วเราจะมาต่อกันจาก part ที่แล้วสำหรับเกม Dead Space นะฮะ part นี้ part ที่เท่าไหร่วะ part ที่ part ที่หกเอ้ย part ที่หกป่ะวะเออ part ที่หกอ่ะ เออฮะ เออ เออ part part ที่อะไร part ที่หกนั่นแหละ โอเค ก็เราจะมาต่อกันเลยนะฮะ จาก part ที่แล้ว แล้วเราจะต้องไปไหนวะ เออ กดนี่ตื้อไปตรงนี้ โอเค
How you hanging in there, Vandal? You coping?
อุ้ยแหลก
Sure, I guess.
มีสองทาง ลองไปทางนี้ก่อน
Me either. But you're doing fine.
โอ้ เอ้า
Just get back safely, okay?
ก็ทางที่เรามานี่หว่า สองทาง ตรงสินะ เมื่อกี้งงนิดหน่อยฮะ มีแหลก มีแหลก แย่ ก็อย่าให้มีอะไรโผล่มาแล้วกันนะฮะ ถ้ามีอะไรโผล่มานี่ผม เอ้ย นั่นไง ขอเฉือนก่อน อือหือ อือหือ เฉือน เฉือนฮะ โอ้โห อือหือ เมื่อกี้มันคือ ปิง ปิงตีนฮะ ปิงเท้านะ ปิง ปิงบอกครับ ปิงเดินได้
There should be a line gun in one of these lockers.
อ๋อโห
Go get it.
ดูห้อง ไม่มีอะไรให้เก็บด้วย แล้วแม่งจะทำล็อกเกอร์ไว้ทำไมวะ นี่ไง เอ้ย เก็บ เก็บ เต็ม อะไร
The I M eight two two
อือหื อ ได้อาวุธใหม่ฮะแหลม
handheld carbide line gun
เลยทีเดียว
is recommended for cutting operations that require more power than a plasma cutter can provide.
เย้เค เออแล้วเราต้องไปทางไหนวะ
Standard mode is horizontal only, and a secondary mode ejects a timed explosive plasma charge.
ขอเปลี่ยนเป็น อาวุธ อ่า อาวุธเก่าก่อน เย่ แล้วเราจะต้องไปทางไหน ทางไหน กดตัวนี้ เอ้า เริ่มงงกับทางแล้วฮะ เอ้า โอ้ ประตูนี้ เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เจอวะ เออ
Foreign matter detected.
เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น มาเจอเพื่อนเก่า อือหือ สอง สอง อุ้ย กดไม่ติด อือหือ มีหลบเหรอ หลบไม่พ้นหรอกไอ้หนู อุ้ย กระทืบแม่ง อือหือ มาทีสองตัวนี่ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ รับมือยากนะฮะ ก็เซฟไปอีกแล้วนะ เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ฮะ โห สองตัวเลย สองตัวเลย สองตัวเลยเดียว อือหือ แล้วมึงจะตายไปถึงไหน ก็เฉือน เฉือน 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 อืม เฉือน ไม่ตาย เฉือนไปอีก ไม่ตายก็เฉือนไปอีก เฉือนให้ตาย นั่นแหละ อือหือ มาทีเดียวเหนื่อยเลยนะฮะครั้งนี้เออเสียงมาแต่ไกล อยู่ไหนอุ้ยเชี่ย เสียงมาแต่ไกล เฉือนฮะเฉือน เอ้ยเฉือนฮะ อือหือ ห้องนี้มีอะไรให้เก็บไหม โหเสียง เสียงมาแต่ไกลอีกแล้วอือหืออือหือ มีอะไรไปทางไหน ไปทางไหนเฮ้ยเสียงมาเสียงมาแต่ไกลแล้วอยู่ไหนวะ โหเสียงเริ่มใกล้แล้วอยู่นี่ไม่ใช่เอ้า เสียงใกล้มากเลยนะ อุ้ยเชี่ยอุ้ยนี่ไงอือหืออือหือสองตัวสองตัว สองตัวเฉือนสองตัว ไปทางไหนวะทางนี้สินะ ตรงไปตรงไป ไปทางไหนวะอุ้ยเชี่ย อือหืออือหือ อือหือ อือหืออือหือ นี่เนาะเอ้าไอตัวเล็กไอเปียก ไอเปียกไอเปียกของเรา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  กระทืบก่อน กระทืบก่อนฮะกระทืบให้จมดินไปเลยแย่ โอเคเก็บตังค์ตรงไปตรงไป หวังว่าคงไม่มีอะไรพอมาอีกแล้วนะฮะอุ้ยนี่ไงข้างบน อุ้ยยิงเลเซอร์ เลเซอร์ก็ต้องเจอกับใบมีดใบมีดใบมีด เลเซอร์จะสู้อะไรกับใบมีดได้เฉือนอุ้ย อือหือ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  เฉือนต่อย เตะแม่ง โหดร้ายฮะ ก็เฉือนไอ้ตัวนี้ แล้วเราก็ไปทางนี้ เย่แล้วเราก็เฉือนไอ้นี่ แล้วเราก็ไปทางนี้ อุ้ยโอ้โห เอ้ยอืออืออืออุ้ยลอย หือ อุ้ยเอ้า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 ตัวอะไรปิงปิงกัดปิงกัด กระทืบปิงฮะ โอ้โห เมื่อกี้เราก็ได้กลายเป็นซูเปอร์แมนไปรอบหนึ่งแล้วนะสำหรับเมื่อกี้นี้ เฮ้ยทำไมห้องมันยังล็อกอ๋อลืมเฉือนไอ้นี่เฉือนฮะ ตรงไปตรงไป ตรงไป save ไปอีกแล้วโอ้โหแล้วดูทางโล่งมากเลยแล้วเราต้องไปทางนี้ทางนี้ก็ไปได้นี่หว่าลองไปดูตรงนู้นกันเผื่อมีอะไรให้เก็บ เย้ตรงไปตรงไปตรงตรงไปนู่นไงมีอะไรให้เก็บเย้เก็บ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 รีบรีบรีบเก็บเก็บเก็บ กระทืบเฮ้ย เสียง เสียง สงสัยจะเป็นเสียงเรานั่นเอง สงสัยแบบ นี่ไงเสียงเราจริงๆด้วยอุ้ยแหลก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 เล็กน้อยถึงปานกลาง เดิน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 แหลกเดิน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 
Hey, Tyler, you never told me where you're from.
โย โยโยเดินตรงไป
I shouldn't really say. But
ตรง ไปตรงไปตรงไปตรง
I guess secrecy's hardly important now.
ไปตรงไป
I was born on Mars.
มันมีอะไรเก็บด้วย
Couldn't wait to get off world.
เก็บ เก็บเก็บเก็บ
How about you? I was born in space. Colony ship Borealis. I've never been to Earth or Mars.
เก็บฮะ เก็บเรียบร้อยแล้วครับ
Mars? It's a shithole. You're not missing anything.
อย่ามีอะไรโผล่มานะ อย่ามีอะไรโผล่มาอย่ามีอะไรโผล่มานะฮะถ้ามีอะไรโผล่มานี่แบบ ร้องจริงๆนะฮะตอนนี้ถ้ามีอะไรโผล่มานี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอแล้วประตู แย่โอ้โหแล้วดูทางฮะ ยืดตรงไปอือหือ ตรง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  ตรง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 เฮ้ยมันเหมือนมันไวขึ้นเรื่อยๆป่าวะ โหโซนี่อืมต้องไป วิ่งยังไง เฮ้ย ตัว มันคือ ตัวหาอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมี มีอะไรโผล่มาด้วยอือหือเชือดโอ้โห อือหืออือหืออือหือ อือหือไม่ตายไม่ตายไม่ตายอึดจังอึดจังพี่อ้วน พี่อ้วนพี่พุงป่อง โห กว่าจะจัดการพี่พุงป่องของเราได้นี่ แทบแย่นะ ต้องไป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  เย่ เซฟอีกแล้วฮะเฮ้ย
Initiating lockdown.
มีอะไรโผล่มานู่นไง เฮ้ย มา มาจัดการจัดการจัดการฮะ เฮ้ย จัดการครับ ไหนอีกครับ
Don't forget the line gun doesn't just shoot beams.
ไหนอีกไหนอีก
Switch to secondary to fire a
อยู่ไหน ว่าไง ว่าไงว่าไงเฉือนฮะเฉือนเฉือน เก็บของก่อน เก็บ เย่ เครื่องอาจจะแหลกเล็กเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยถึงปานกลาง เอ้ยเฉือนอุ้ยลอยอีกแล้ว The Matrix โอ้ กลายเป็นซูเปอร์แมนไปอีกแล้วฮะ ต้องระวังตัวนั้นเอ้าเฉือน เฉือนเซ่ เฉือนเฉือนเฉือนนั่นแหละ เฉือนแม่ง อยู่ไหนอีกอุ้ยเจอพี่เจอพี่พุงป่องเจอพี่อ้วนอีกแล้ว พี่สมบูรณ์ พี่สมบูรณ์อุ้ยพี่ปล่อยอะไรมาอุ้ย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 กระทืบ ทีนี้มาเต็มเลยเฉือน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  เฉือน เฉือนเฉือนอุ้ยโหโห ไปกระทืบ พี่พุงป่องพี่ตายอุ้ย พี่สมบูรณ์พี่ตายเหอะพี่พุงป่อง พี่พุงป่องหรือพี่สมบูรณ์วะ จะเรียกว่าพี่อะไรดี หมดยัง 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 นู่นไง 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 อือหือเฉือนไปทีเดียว อยู่ไหนอีก หมดยัง ข้างหลัง อยู่ไหนอีก ตรงไป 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 หมดเถอะ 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 อยู่นู่น เจอพี่พุงป่องเราอีกแล้ว พี่ปอง พี่พุงป่องไปไหน พี่พุงป่อง พี่สมบูรณ์ พี่ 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 พี่เรียกพี่ อุ้ย อุ้ย อือหือ อ้าว พี่ทุบท้องตัวเองตายเฉยเลย โห แล้วพี่ปล่อยพวกนี้มาเนี่ยนะ อ้าว หาย พี่พุงป่องวาร์ปได้ อยู่นู่นอีก โอ้โห แม่งมาอะไรเยอะแยะวะ โมเธอ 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 อยู่ไหน อุ้ย อือหือ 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 โมเธอ เอ้า แล้วยิงอะไร โมเธอ โห อยู่ โห ยังไม่หมดอีก มาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห มาอย่างกับผมเป็นดาราเนี่ย หรือว่าผมเป็นดาราวะ อือหือ เฉือน เฉือน อุ้ย ไม่เฉือนกระทืบแม่งแล้ว อื้อหือ ยังไม่หมดอีก อือหือ เมื่อไหร่จะหมดวันนี้ หมดเธอ เจอพี่พุงป่อง เจอพี่ทงทวน เจอพี่สมบูรณ์ อืม เฉือน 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 หมด โอ้ หมดแล้วฮะ จากความวุ่นวายเมื่อกี้ หมดแล้วฮะ หมดแล้วฮะ เออ ไปทางไหนอ๋อทางนี้สินะ เปิดประตูสู่โลกกว้าง นี่เจอที่อัปเดตอีกแล้ว ฮึบฮึบฮึบ เจอที่อัปเดตอีกแล้ว แล้วก็อัปเดตชุดเกราะ มีเหรียญหนึ่งอัน อัพไปเหอะ เย่ อัพแล้วฮะ